การปะทะกันระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสดำเนินมาเกิน 1 สัปดาห์แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีตัวเลขผู้เสียชีวิตที่มากกว่า 3,400 คนแล้ว อันนี้คือทั้ง 2 ฝ่ายเลยนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันกองทัพอิสราเอลได้ขยายระยะเวลาในการอพยพเพิ่มขึ้นอีก 6 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะมีการเปิดปฏิบัติการภาคพื้นดิน ขณะเดียวกันทางอิสราเอลได้เปิดเผยว่าได้ทำการสังหารผู้บัญชาการระดับสูงของฮามาสได้ครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพมุมสูงนะครับ แสดงให้เห็นถึงปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของกองทัพอิสราเอลในฉนวนกาซาที่สร้างความเสียหายอย่างหนัก และภาพควันสีดำที่ลอยพุ่งสูงจากตัวอาคาร เนื่องจากเกิดการระเบิดครับ นอกจากนี้กองทัพอิสราเอลออกแถลงการก็ยืนยันนะครับว่าสามารถสังหารนายมูรัตอาบูมูรัตผู้บัญชาการอาวุโสของกลุ่มฮามาสซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้นำระดับสูงของกลุ่มฮามาสได้ กองทัพอิสราเอลยืนยันการวิสามัญผู้ก่อการร้าย พยายามที่จะเข้ามาแทรกซึมข้ามพรมแดนจากเลบานอนที่อยู่ทางตอนเหนือด้วย โดยเลบานอนนั้นเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์หนึ่งในพันธมิตรของกลุ่มฮามาสนั่นเองนะครับ คือตอนนี้อิสราเอลเจอโจมตีทั้งสองด้าน ด้านบนตอนเหนือเนี่ยนะครับ ทางเลบานอนก็จะมีกลุ่มฮิสบอลเลาะห์แล้วก็ตอนใต้ก็คือกลุ่มฮามาสนั่นเองนะครับ บริเวณฉนวนกาซา ส่วนยอดผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บของทั้งสองฝ่ายยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ กลุ่มฮามาสมีรายงานเสียชีวิตเพิ่มเป็น 1,900 คน และบาดเจ็บกว่า 7,700 คน ฝากฝั่งของอิสราเอลเองก็เสียชีวิตเพิ่มเป็น 1,500 คน และบาดเจ็บอีก 4,000 คน รวมแล้ว 2 ฝ่ายตัวเลขความสูญเสียนั้นมากถึง 3,400 คนนะครับ แล้วก็มีได้รับบาดเจ็บอีกเกือบ 12,000 คนเลยทีเดียวครับ กองทัพอิสราเอลยังยืนยันนะครับว่าได้เริ่มบุกภาคพื้นดินฉนวนกาซาแล้วบางส่วนตั้งแต่เมื่อวานนี้ 13 ตุลาคม 2566 โดยเริ่มบุกโจมตีในระดับท้องถิ่นในฉนวนกาซาโฆษกกองทัพอิสราเอลระบุจุดประสงค์ของการบุกภาคพื้นดินครั้งนี้ว่าเพื่อกวาดล้างพื้นที่ตอนเหนือของฉนวนกาซาให้ผู้ก่อการร้ายและอาวุธหมดไป รวมทั้งค้นหาตัวประกันที่ถูกฮามาสจับตัวไป ซึ่งมีทั้งหมดประมาณ 150 คน ทั้งชาวอิสราเอลและชาวต่างชาติหลายชาติซึ่งก็มีคนไทยด้วยนะครับแต่กองทัพอิสราเอลปฏิเสธให้ความเห็นอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการที่กลุ่มฮามาสอ้างว่ามีตัวประกันเสียชีวิตแล้ว 13 คน ระบุแต่เพียงว่ามีการพบศพหลายศพที่คาดว่าเป็นกลุ่มตัวประกันครับ
มาดูเรื่องของการอพยพกันบ้างนะคะกองทัพอิสราเอลยังได้ประกาศเส้นทางปลอดภัยให้ประชาชนในฉนวนกาซาสามารถอพยพได้ระหว่าง 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นตามเวลาท้องถิ่นของวันนี้ก็ตรงกับบ่าย 2 โมงถึง 2 ทุ่มตามเวลาในบ้านเรานะคะโดยกองทัพอิสราเอลรับประกันค่ะว่าผู้ที่อพยพผ่านเส้นทางนี้ซึ่งเชื่อมระหว่างเมืองเบอิตฮานูนกับเมืองข่านยูนิสจะอยู่ทางใต้จะไม่ได้รับอันตรายขณะที่เส้นตาย 24 ชั่วโมงที่อิสราเอลให้ไว้กับประชาชนในภาคเหนือของฉนวนกาซาในการที่จะเร่งอพยพลงไปทางใต้นั้น ครบกำหนดไปเมื่อเวลาประมาณบ่ายโมงตรงตามเวลาในบ้านเรานะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นค่ะเครื่องบินรบของอิสราเอลได้โปรยใบปลิวในเขตเหนือของฉนวนกาซาเน้นย้ำให้ประชาชนในพื้นที่ที่อยู่ทางเหนือลงใต้ภายในเวลา 24 ชั่วโมง ซึ่งเรื่องนี้ค่ะสหประชาชาติเรียกร้องเลยให้อิสราเอลยกเลิกมาตรการดังกล่าวโดยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะที่จะอพยพประชาชนกว่าล้านคนออกจากพื้นที่ได้ทั้งหมด ส่วนทางด้านของรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลค่ะโยอาฟ กัลลันนะคะก็กล่าวค่ะว่าชาวฉนวนกาซาต้องอพยพหากยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อ ด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลก็ระบุก่อนหน้านี้ว่าการโจมตีฉนวนกาซาผ่านมา1สัปดาห์เป็นแค่การเริ่มต้นส่วนการสู้รบครั้งนี้จะยุติลงเมื่อใดนั้นอิสราเอลจะตัดสินใจจบการสู้รบในเวลาที่เห็นว่าเหมาะสมหลังจากที่ปราบฮามาสจนพ่ายแพ้แล้วค่ะ
ชาวปาเลสไตน์จำนวนมากครับเร่งอพยพลงใต้หลังขีดเส้นตาย 24 ชั่วโมงของอิสราเอลโดยเดินทางทางรถบรรทุกหรือว่าบางคนก็เดินเท้าครับแต่ชาวปาเลสไตน์ระบุว่าไม่รู้ว่าจะหนีไปยังพื้นที่ใดแล้วขณะที่สภาพของกาซาพังเสียหายอย่างหนักบ้านเรือนตอนนี้เหลือแต่ซากปรักหักพังแถมที่นี่นะครับไม่มีไฟฟ้าใช้ขาดน้ำประปาอาหารน้ำแล้วก็เชื้อเพลิงกำลังจะหมดลงด้วยครับ ด้านหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ในสหรัฐรายงานอ้างคำกล่าวของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอียิปต์ที่ระบุว่าอียิปต์และสหรัฐใกล้บรรลุข้อตกลงที่จะให้พลเรือนจากฉนวนกาซาอพยพเข้าสู่เขตแดนอียิปต์หลังจากที่ก่อนหน้านี้อียิปต์ไม่รับข้อเสนอสร้างเส้นทางมนุษยธรรมเพื่อรองรับการอพยพของพลเรือนจากฉนวนกาซาครับและก็ได้ปฏิเสธความต้องการของกองทัพอิสราเอลที่ให้อพยพประชาชนจากพื้นที่ทางตอนเหนืออียิปต์บอกว่ามาตรการนี้ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและคุกคามชีวิตของชาวปาเลสไตน์กว่า1 ล้านคนที่อยู่ในฉนวนกาซา ข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติหรือว่า UN ระบุว่าชาวปาเลสไตน์จำนวนหลายหมื่นคนตัดสินใจมุ่งหน้าอพยพไปทางตอนใต้ของฉนวนกาซาซึ่งจากเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสในครั้งล่าสุดนี้ทำให้ชาวปาเลสไตน์กว่า 400,000 คนต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่นในประเทศครับ ด้านกลุ่มติดอาวุธฮามาสประกาศว่าจะต่อสู้กับอิสราเอลจนเลือดหยดสุดท้ายและบอกให้ประชาชนไม่จำเป็นต้องอพยพลงใต้ตามคำเตือนของอิสราเอลครับ
ส่วนกองกำลังทหารและรถยุทโธปกรณ์จากอิสราเอลได้เคลื่อนเข้าประจำการตามชายแดนทางเหนือของอิสราเอลซึ่งอยู่ติดกับเลบานอนในวันนี้นะคะส่วนความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับฮามาสก็เข้าสู่วันที่ 8 แล้วค่ะนอกเหนือไปจากนั้นอิสราเอลก็ยังมีการปะทะเป็นครั้งคราวกับกลุ่มฮิชบอลเลาะห์ในเลบานอนอีกด้วยก็มีความกังวลว่าสงครามที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จะลุกลามบานปลายรวมถึงสถานการณ์ตึงเครียดที่ชายแดนอิสราเอลและเลบานอนหลังจากเคยสู้รบกันอย่างดุเดือดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 นะคะ ส่วนเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะผู้สื่อข่าวรอยเตอร์คนหนึ่งเสียชีวิตในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ทางตอนใต้ของเลบานอนและยังมีผู้สื่อข่าวบาดเจ็บอีกถึง 6 คนเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีเลบานอนและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของฮิชบอลเลาะห์ได้ออกมาประณามอิสราเอลที่ยิงจรวดโจมตีจนทำให้ผู้สื่อข่าวเสียชีวิตนะคะ ด้านกิลาดเออร์ดันเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำองค์การสหประชาชาติเปิดเผยค่ะว่าอิสราเอลกำลังดำเนินการสืบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมระบุว่าอิสราเอลพยายามลดและหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อพลเรือนและไม่ต้องการให้ประชาชนหรือผู้สื่อข่าวเสียชีวิตในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจอร์แดน ไอมาน ซาฟาดี ระบุว่าปฏิบัติการต่างๆของอิสราเอลที่ทำให้ปาเลสไตน์ผู้คนจำนวนมากต้องกลายเป็นคนพลัดถิ่นนั้น จะทำให้ภูมิภาคนี้เปรียบเสมือนตกอยู่ในขุมนรก จากเหตุขัดแย้งที่กระจายเป็นวงกว้าง และการขัดแย้งไม่ได้ส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปยังเขตฉนวนกาซาและบังคับให้ผู้คนอพยพออกจากบ้าน ถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศด้วย ด้านสำนักงานบรรเทาทุกข์และช่วยเหลือผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ในตะวันออกกลาง เปิดเผยว่าขณะนี้มีชาวปาเลสไตน์กว่า 137,000 คน จากหลายพื้นที่ของฉนวนกาซาย้ายไปอยู่ในโรงเรียนต่างๆ ของหน่วยงานสหประชาชาติประมาณ 80 แห่ง ซึ่งใช้เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราว และเชื่อว่าจำนวนผู้ลี้ภัยจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ